เลสโกะสาวน้อยที่ก้าวเข้าสู่การเป็นพนักงานบริษัท เธอคาดหวังว่าชีวิตการทำงานของเธอมันจะต้องสวยหรูดังที่ฝันไว้แน่นอน อุ้ย สวยและใส่รองเท้าผิดคู่ ขอให้ระหว่างนี้ไม่เจอคนรู้จักด้วยเถอะ สวัสดีค่ะรุ่นพี่เลสเกอร์ขอบคุณที่ช่วยจัดงานเลี้ยงเมื่อวันศุกร์นะคะรุ่นพี่จัดการดีมากเลยนะคะ เธอมองเต็มๆเลยนี่ ไว้คุยกันใหม่นะคะ หวัดดีเลสโกหวัดดีเฟนาโกะเมื่อกี้แย่เลย เพิ่งเจอซึโนดะมาข้างล่างซึโนดะกูเกลียดมัน มันมั่นหน้า คิดว่าตัวเองเป็น influ อัพรูปลง story ทุกวัน จากการที่ฉันไปติดตามหล่อนทุกวัน ฉันรู้ได้เลยว่ารูปที่ลงมันต้องการจะอ่อยผู้แน่นอน สวัสดีค่ะลูกพี่เฟนาโกะหวัดดี อุ๊ย เธอทำเล็บมาเหรอ กิฟเก๋มากเลยอะแก ใช่ค่ะ พอดีไปเจอร้านใหม่มา และเมื่อเธอเดินเข้าสู่แผนกบัญชีศึกใหญ่ที่เธอจะต้องเจอเลยก็คือ หัวหน้าแผนก
วันนี้เวรของใคร ทำไมถึงไม่ทำหน้าที่เลย
ขอโทษด้วยค่ะ จะรีบทำเดี๋ยวนี้เลย เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
ไปชงชามา
คะ
ไปชงชามา มันคือหน้าที่ของเธอ หน้าที่ของผู้หญิงไง
นี่ค่ะ หัวหน้าแผนกคะ ช่วยตรวจเอกสารนี้ให้หน่อยได้ไหมคะพอดีทำไม่ทันนะคะ
โอ้ ได้เลย เดี๋ยวฉันจัดการให้ เห็นเธอว่างอยู่ ช่วยตรวจเอกสารทีสิ
เมื่อชีวิตประจำวันต้องเจอความ toxic ของบริษัท สิ่งเดียวที่จะสามารถระบายความรู้สึกคับแค้นใจนั้นออกมาได้ ก็มีเพียงแต่ต้อง อนิเมะเรื่องนี้มีชื่อว่า Aggretsuko รับชมได้ที่ Netflix